เอาครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเอง หายหน้าหายตาไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ ยังรูปหล่อเหมือนเดิมคือเก่า หนุ่มกล้องของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จอมล่าหนูจอม สิเฮ็ดตอนซ้ำพี่เบิดอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
แม่นจังซี่เลย
บ่ เฮ็ดไปทั่วเขา ซอยลงไป แต่ว่าหนาแน่ได้อยู่ เนื้อบักพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อบักพร้าว เฮาสิต้มขี้ใส่ของแม่ปิงปอง เอา ขอบคุณแม่ปิงปองหลายๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณแม่ปิงปองหลายๆสำหรับเนื้อบักพร้าวนี่ เคยกินอยู่บ่วะ เฮาว่าเคยกินอยู่บ่เนาะ มันแซ่บมันบ่หนุ่มกล้อง
แม่น แซ่บมันเลย
ลวก เพิ่นว่าย่างนั่นล่ะ แต่ว่าบ่าวมีว่าลวกซะ ลวกแบบให้มันดีดขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง แจ่วเพี้ยดีๆ เห็นบ่พี่น้อง ต้มขี้ใส่แจ่ว มื้อเช้าแจ่วถ้วยหนึ่งเบิดเลยมื้อเช้านี้ เขียงเนี่ยแม่ปิงปองนี่บอกเลยโคตรสดพี่น้อง โคตรสดโคตรดีเลย
กินดิบเลยวะนี่
ได้จุติล่ะ ลองมึงบ่ กับหนุ่มเอกลองมาแล้วที่ครึ่งกิโล โอ้ย สิเยือง มันหลายๆ เอาไปเรื่อยๆพี่น้องผม ไปเรื่อยๆ ซอย ลวกเอาเนาะพี่น้องเนาะ สิลวกบักพร้าวหรือว่าเนื้อนอก ผู้ลางคนคือเนื้อนอกมันน่ะแหม จริงๆแบบนี้ดิ แซ่บ คือจังวากิวบ่พ่อ
แต่มันเหนียวกว่าเลย
ฮะ เหนียวเหรอ เอาไปกินดิบคือบ่เหนียว
มันแข็งกว่านะ มันเย็นกว่า
จักแล้ว ตอนไปจูกับหนุ่มเอกซอยดิบเลยดิเนี่ย ซอยเบิดเลย
เอาไปเลยปะ
เบิดเลยครับ เบิดเลย เบิดเลย ของบ่จงครับ กับข้าวไปนำ กับแกล้มไปนำ ตัวหนุ่มกล้อง พี่น้อง มันคอแห้ง ได้น้ำเก๊กฮวยมีฟองเนาะครับเนาะ จัดจักหน่อย
กินดิบโชว์นะ เอา
ไม่เอามา โอ้ย มันตอนมันหลายโพด
อันนี้
เอานี่พี่น้อง เดี๋ยวสิจุให้เบิ่งเนื้อนอก กับแจ่ว ปฏิว่าบ่กล้า บ่าวมีสยาง อ่ะ โอ้ มันเหนียวเลยอยู่หรอ
เหนียว
มันอยากเหนียวเว้ยพี่น้อง แต่ว่าถืกไฟมันสิบ่พลอยบ่
ต้องลองมึงไง
ถืกไฟหมายถึงถืกน้ำร้อนล้วน ล้วนเพราะให้มันออกมา มันสะดุ้งนี่พี่น้อง อยากออกเหนียว นี่ลูกเหนียว บ่ตัวเพิ่นว่าอีหยังก็ได้บ่แม่น โอ้ยมันนี่ผัก ไม่ขีดตัว เดี๋ยวบ้ามีผ้าต้มขี้งัวก่อนพี่น้อง สองถุงหล่นเอากล่องละเกียร์มันบก
อืม อ่อนนะวะ
ต้องต้มให้สุกเด้อพี่น้องเด้อจังไดมันก็ยังเป็นขี้งัวบ้ามีว่ามันอยากออกส่งหยาบเด้พี่น้องแต่ว่า สีสันคือเป็นตะกินแท้ล่ะคือกล่อง ก็เป็นหนอกพี่น้องเนื้อหนอก เอา เฮาขาดบ่ได้พี่น้องผม สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้เลยคือสิ่งนี้เด้อครับเด้อ ใส่ถ้วยหรือสิใส่ถ้วยไม่ก็แล้วแต่แก้ว คนเอาโลด ให้มันฟดก่อน พริกป่นก็คือพริกป่นนั่นล่ะ ใส่ลงไปโลด อีกแหน่ ให้มันปุ่มโลดครับให้มันปุ่มโลดเดี๋ยวบ้ามีเบิ่งเอง เบ้ยพี่น้องผม
ปูมแล้วมันใหม่อ่ะ
บ่ใหม่หรอกขี้กระตือมันยังตายพี่น้อง บ้าดีขนาดพี่น้องผม เอากลับมากำไฟพี่เฮ็ดแก้วลงไป ให้พริกหลายๆสู้รสหลายๆ
อร่อยครับสุดยอดจังละ
จะใส่หลายเด้อตัวนี้มันนัวอยู่กับไอ้นี่แล้วดิ พอ เพราะว่าสิใส่ขี้เพียลงไปอีกใส่ลงไป
โอเคละเทหักมือ
พอ โอ้มันคือเป็นจังสีนมกล่อง
ใส่ข้าวหัวอีกอ่ะ
เอาขัวบาดกระบีเด้อ แก้ว
แบบไรขมแบบ
ขมครับผม โอ้เอาละ
อืม
แก้วแนวนี้พี่น้องเบิ่งความข้น เบิ่งความเข้มข้นของเพิ่น เอาลงไป เอาลงไป แต่แก้วนี่ก็ไล่แตกฟองแล้ว พี่น้องผม
เอาจูอีก
ว่าเอาเปิดไฟไหมบ่รู้บ่
เอานี่
นั่นด้วยนะ
เอานี่เอาหมอเก่ามันน่ะ
แม่นครับเอากูลวกใส่เพียใส่ใดมันคือเก่าตัว ครับน้ำนั่นล่ะล้วนจั่วๆล้วนจั่วๆน้ำร้อนแล้วเฮาก็เอาเลยพี่น้อง ระหว่างนี้เฮามาเบิ่งแจ่วของเฮาอีก โอ้ คนเลยบาดกล้อง
คนเนาะ เอาไปในซิม
ซีมก็แซ่บโลดแล้วเนาะ แซ่บโลดแล้ว จัดแหม จักตอน
อืม
เขาสิตัวได้ เออ เย้เขาเจ้าตัวใดเอาตอนไหนมักตอนไหน
อันนี้ก็ได้
พี่น้อง ตุ้ยแก้วขึ้นมา ผมปากขาด โอเคป่ะ
แซ่บเลย
แก้วดีเห็นบ่แก้ว
เจ้าดี
ดีหนึ่งประเภทหนึ่งโอเคแก้วพี่น้องผมผ่าน ปุ่นนะ เอาบ่วงไปนำเนาะเสียได้สด
ลงกันเลย
ครับผม
เอาแบบไหน
สะดุ้ง
แล เอาแบบมีเดียม
มีเดียมมีเดียม พี่น้อง เนื้อหนอกงัวเด้อครับเด้อ ซีนหนอกงัวเฮาสิลวกให้มันแตก แล้วเฮาก็สิดึกเลยเพิ่นว่าย่างแต่ว่าบ้ามีว่า ลองลวกเบิ่ง
ลงแล้วมันคืออ่อน
ก็จังว่านั่นแหล้วว่ามันมีมันมีใดบ้ามีว่าลวกมันอาจสิพลอยก็ได้เด้ มึงจังไดเคยเฮ็ดจังซี่กินบ่
บัว
บ่เคยเหรอ
บ่เคยกินบ่เคยกินเนื้อตัวนี้มัน
บ่เคยกินแนวตัวนี้
แม่น
อันนี้ครั้งที่สองครั้งแรกกินดิบ มันก็คือพลอยกว่านี้อยู่ มันไปถือต้อนหยาบบ่วะ
อาจจะเป็นไปได้
เดี๋ยวพี่น้อง
เอาวะพอเลย
เอาเรามาพี่น้องผม เอาก็เอา แม่นบ่ เอาใส่จานนี้ล่ะ ก็ครั้งแรกในชีวิตคือกันได้ลวกแนวนี้ เป็นตะยำยากแท้เนาะกล่อง คิดว่าบ้ามีคิดว่าสิยำยากอยู่ แต่ว่ามันดีเด้ มันดี พี่น้องผม เอาข้าวนี่ละมอ
โอ้ย
จวดพี่น้อง ฮ้อนๆ ไปเดี๋ยวมาเมียน เอาอยู่บ่ผัก
อืม
ผักบ่เอา บ่เอาเป็นบ่ บ่เอาเข้าไป ว่ากินผักมันเป็นตาเหงียดแท้พี่น้อง
ทางมาจ้ะ
คุณยายเกาะเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะสายจุเด้คุณยายเฮา อีสานบ้านใครหนุ่ยได้หยังกินล่ะ มีหมกหน่อไม้
ตำหุ่ง
หมกไก่
หมก
ตำบักฮุ่งพี่น้องผม ตำบักฮุ่งแล้วก็ ต้มขาไก่เท้าไก่นั่นเองแล้วก็ข้าวกล้อง
ใช่แล้ว
ห้วยหนังใหญ่ลองฟังนั่นนี่หมูข่อยนั่งนี่ อ่ะ
เราจะใหญ่
มันสิ
ว่าเลย เอา เฮ็ดจำบักหุ่งเฮ็ด
ย่าน เป็นตาเหนียว
กับตำบักหุ่งบ่เป็นบ่น่ะ
อืม ลองลอง
ทางเขาจะไปใส่บาตร เราจานมาใส่ อันเนี้ย เออทางอันนี้ใส่
อากล้อง พลอย
มึงบอกกระเทียมมายังมาเกี่ย
คิดถึกแล้วเมนูนี่พี่น้อง
เอาลูกโดดปะ
โคตรดี บ่ตัว แต่ว่ากินดิบเป็นหยังมันคือเหนียวแปลกใจพี่น้อง
แต่ตอนเหนียวเปล่า
มึงกินดีป่ะ แม่นะ
นั่น
ต่างกันเนาะต่างกันเนาะ
ต่างกันเลยแบบ texture หรือว่า รสสัมผัส ต่างกันหลายพี่น้องผม แจ๋ว อุ้ยตอนจังสีกล่อง
เอายัง
อืม
จัดจัดจัด
เพิ่มนะ
บ่เอาบ่แนวแจ้
เอายังจะไปซื้อให้เอาปะ
เอ้ยจัดจังน้อยเอามาจักขวดนะ
ให้กล่องก็ได้
ไปเสียไหม
โอเคเอาของยัง
เจ้าเขามันก็เลยครับลื่นตัว
เอาสิงแหละ
โอ้พี่น้องกินสิง
เอ้ย
หืม
พี่น้องกินสิ
โอนให้ได้ปะ
แซ่บ
ได้กินเยอะกว่า
โอ้เดี๋ยว
ขวดเดียว
กินหน่อยได้
ติดดีปะ
เป็นของ เอาหัวบ้าก็กระเทียม
เออแซ่บกล้อง
มัน
เฮ้ยพี่น้อง
มันเป็นมันมันนะ
เออ อุ้ย
อืม
แจ๋ว แจ๋วพี่น้องผม เอาคุณยายกินเขายังไม่กินหน่อยครับเนี่ย
ลองชิมตำบักหุ่ง
เออ
สุดยอด
ว่าเผ็ดลูกโดดอันต้น
สุดยอดพี่น้อง
ตะวันยุตะกร้าเผ็ด
ติดใจแล้ว ติดใจแล้วเฮ็ดวิธีนี่แจ๋วสุดพี่น้อง เฮ็ดวิธีนี่แจ๋วสุดลูกโดดเฮา
ต้นนี้มันอ่อนมันบ่เผ็ดนะ เผ็ดบ่ พริกจังเหรอ
เนื้อบักพร้าวหรือว่าเนื้อนอก โคตรพายเลย พอดียายแซ่บ ว่าครับ ซุปหน่อไม้ ไอ้หมอแมนส่วนหมกหน่อไม้หมกหม้อ โอ้ดีเว้ย หมกไก่บ้านเนี่ย กินให้พี่น้องเบิ่งเบิดเด้กล่อง หมกไก่ คำบักเอฟ แก้ว ว้า
นี่ไปไหนนะ หนูหันหนูหัน
หนูหมู
หนู
มาหากินได้เป็นหยังจำมือ บอกเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดไปพ้ออยู่ตลาดเนื้อส่วนนี้เขาเอิ้นว่าเนื้อหนอกมันพี่น้องหนอกงัว หนอกงัวคันกิน สดๆอยากออกมีความรู้สึกว่ามันเหนียวเนาะ แต่ถ้า เขามาถือไฟพี่น้องเอามีเดียมเลยครับเด้อ ลวกมีเดียมมันสีพลอยพี่น้องอันนี้ไผบ่เชื่อกันแล้วแต่บ่าวมีบอกได้เลยรสสัมผัสนี่พลอย โคตรดีพี่น้องกล้าเว้าเลยพี่น้องผม มา จะคำพี่น้องโอ้โห แจ๋วพี่น้อง เยี่ยม เดี๋ยวจะไปหาแม่ปิงปองกันว่าอีกเอาไว้ป่ะเอาไว้ครับมันแต่อยู่เนาะเอาของละ เพราะว่า เขามาประยุกต์เฮ็ดอย่างอื่นกิน
อย่างจะได้เลย
แม่นป่ะ เรื่องกองว่าอย่างใส่ได้นุ่มกองบอก เพราะงั้นแล้วเอาไว้ เดี๋ยวจะไปหาปิงปองคันมีเอาไว้ยัก200-300เนาะ โอเคแจ๋วพี่น้องผม เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง แจ่วโคตรดี เนื้อหนอกงัวบักพร้าว ผู้ลางคนเอิ้นบักพร้าว โคตรดี หมกหน่อไม้ หมกไก่ ตำบักหุ่ง ต้มขาไก่ เอา หนุ่มกล้องคำสุดท้าย จ้านี่พี่น้องนี่ละ
มันเลยตัวนี้
ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ มันก็สุดยอดเท่านั้นเลยเว้ย